ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นช่องผ้าไหมสุรินทร์โดยไกด์แพทจ้า ค่ะ เป็นบรรยากาศนะคะ ไกด์แพทถ่ายทำเป็นคลิปเทปของวันเสาร์ที่เอ่อเท่าไหร่คะวันนี้ <laughs> วันที่หนึ่งหรือสอง <laughs> หลงวันนะคะ ก็คือต้นมีนา คุณผู้ชมที่อยากได้ผ้าไหมสุรินทร์ร้อยสี่พันลายค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์กว่า ห้าสิบ ร้านค้าให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งเยอะแยะมากมาย ที่เห็นอยู่นี้เป็นร้านค้าจากพี่นายรัตน์นะร้านค้าจากคุณนายรัตน์จากอำเภอขวาวสินรินทร์ค่ะ ซึ่งแบบนี้ค่ะ เป็นการทอยกดอกค่ะ แกแพทย์ให้ชมเฉยๆนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าชมเฉยๆแปลว่าไม่ได้บอกราคานะคะ แล้วก็ไม่ได้บอกว่าผืนนี้ลายอะไรเนื่องจากว่ามันเยอะค่ะ จะพาชมหลายๆร้านค้านะคะ สนใจคือคลิปนี้สนใจเพื่อให้คุณผู้ชมมาที่ตลาดนัดผ้าไหมเริ่มต้นที่ พันห้า พันหก พันเจ็ด พันแปด จนถึง สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน แล้วแต่กระบวนการทอและกระบวนการมัดหมี่นะคะ จับต้องได้ นี่คือการบอกคร่าวๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นอยากเห็นบรรยากาศแบบนี้ ร้านค้าเยอะๆแบบนี้นะคะ กว่า ห้าสิบ ร้านค้า ในที่ว่าหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์ คุณผู้ชมต้องเดินทางมาซื้อเองนะคะ ผ้าไหมใส่แล้วสวย ใส่แล้วเป็นมงคลแบบนี้ค่ะ ร้านค้าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งมาจากหลายอำเภอมีลำดวน จอมพระ ขวาวสินรินทร์ ลำดวนอะไรนะลืมอีกแล้วอะไรล่ะ <laughs> จำชื่อมีหลายอำเภอค่ะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะ มีการต่อรองพูดคุยอะไรกันได้เลย ในราคาเบาๆแล้วก็จับต้องได้ อยากให้มาแต่เช้าค่ะ จะได้ชมบรรยากาศที่ไม่ร้อนนะคะ แบบนี้ละค่ะ ต่อรองกันได้ นะคะ ดูได้ ลองได้ จับต้องได้ เห็นได้แบบนี้คุณผู้ชมก็จะรู้สึกว่า เออมันน่าเดินทางมาเองนะคะ ไม่ว่าจะรับชมจากจังหวัดไหนสอบถามเส้นทาง แล้วก็มาพักพักที่โรงแรม แกแพทย์จะให้โรงแรมอาจจะให้ราคาพิเศษในโรงแรมที่พักที่โรงแรมจังหวัดสุรินทร์นะคะ สนใจทักทายเกี่ยวกับเรื่องสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับพระตลาดนัดได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า นี่คือบรรยากาศแบบนี้นะคะ ขายกันแบบราคาจับต้องได้เพราะมันจะมีมูลค่าสินค้าในนี้นะคะเป็นล้านๆแต่ว่าผ้าไหมเนี่ย การขายนะคะ กว่าจะขายได้หนึ่งผืน ก็ขายยาก เพราะฉะนั้นช่วยกันมาซื้อจากทั่วประเทศไทยหน่อยนะคะ แม่ค้าเขาจะได้มีกำลังใจแจ๊แพทจึงจะทำคลิปเพื่อการประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ชมได้เห็นและก็เดินทางมาซื้อเป็นกำลังใจให้กับแม่ค้าด้วยนะคะ อันนี้เป็นผ้าไหมที่แปรรูปที่ตัดแล้วร้านนี้นะคะ อ่า สวยไหม ค่ะ ก็มาต่อหลายร้านค้านะคะ ที่มีมากกว่า ห้าสิบ ร้านค้ามาจากหลายอำเภอนี่แหละค่ะ คุณผู้ชมจะรู้ว่าโอ้โหผ้าไหมสุรินทร์เยอะมากๆ แล้วก็สวยมากๆ ในราคาจับต้องได้นะคะ แปลว่าจับต้องได้แปลว่าเขาได้กำไรนิดเดียวค่ะ แกแพทย์ทำผ้าไหมในช่อง YouTube มากว่า สี่ ปีเนี่ย ผ้าไหมกว่าจะมัดหมี่ได้ทอได้ นะคะแต่เวลาออกนำออกมาขายเนี่ยขายแพงมากกว่าก็ไม่ได้เพราะว่ามีการแข่งขันสูงบางครั้งเดือดร้อนก็นำมาปล่อยขายในราคาแบบทุนเพื่อว่านำไปใช้เป็นในช่วงของลูกอะไรนะคะลูกหลาน อะไรเข้าโรงเรียนอะไรประมาณนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะคลิปนี้เป็นคลิปประชาสัมพันธ์ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ไม่ต้องมาวงกลมแล้วถามไกด์แพทว่าผืนนี้ราคาเท่าไหร่ผืนนี้อยู่ตรงไหนนะคะไม่มีค่ะเพราะว่าไม่รู้ร้านค้านะคะวนๆเนี่ยคือเขากำลังซื้อขายกันอยู่ให้ชมบรรยากาศว่าอ๋อเวลามาเที่ยวตลาดนัดมันเป็นอย่างนี้แต่ว่าแนะนำให้มาตอนเช้าหกโมงเจ็ดโมงแปดโมงเนี่ยมันจะไม่ร้อนถ้ามาตอนสิบเอ็ดโมงเนี่ยอากาศค่อนข้างจะแดดร้อนเพราะว่าอยู่ท่ามกลางหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองแล้วก็ใช้เต็นท์ในการจัดร้านเพราะฉะนั้นอยากให้คุณผู้ชมที่เดินทางมาจากทั่วประเทศไทยโทรมาสอบถามเส้นทางกับไกด์แพทได้ว่าเดินทางมานอนค้างคืนจากถ้าท่านมาจากต่างจังหวัดนะคะโรงแรมที่พักสอบถามกับไกด์แพทได้หลังจากนั้นท่านก็ค่อยนะคะมาเดินเช้าวันเสาร์มาค้างคืนวันศุกร์ท่านที่มาจากต่างจังหวัดแนะนำเป็นแบบนี้นะคะ อย่างร้านนี้นะคะสวัสดีค่ะแม่ค้าคุณวิเศษมาจากอำเภอ รถล้มค่ะ <laughs> แว้นมอไซค์แล้วรถล้มคุณผู้ชมค่ะไกด์แพทป่วยอีกรอบหนึ่งรถล้มค่ะอยู่ดีก็วืดนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยพอได้ก็ให้คุณผู้ชมมาดูบรรยากาศตลาดนัดเผื่อว่าจะได้เห็นว่าบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์เนี่ยเป็นอย่างไรเนี่ยนะคะร้อยสีพันลายเห็นไหมสวยงามไม่ต้องถามนะว่าผืนนี้ราคาอะไรเท่าไหร่พาชมเฉยๆค่ะร้านค้าก็จำไม่ได้แล้วก็ไม่ได้บันทึกเบอร์เพราะฉะนั้นให้ชมบรรยากาศเริ่มต้นแบบว่ากว่าห้าสิบร้านค้าเนี่ยเขาวนขายแบบไหนเป็นตัวยูนะคะคุณผู้ชมก็มาซื้อได้นะคะมาเช้าๆเดินทางมาจากต่างจังหวัดนี่มาเช้าๆ เจ็ดแปดโมงจะไม่ร้อนตอนนี้มีโอท็อปทั่วไทยโดมติดแอร์แม่ค้าตลาดนัดผ้าไหมก็ไปขายในโดมติดแอร์นะคะที่สนามช้างสุรินทร์ถึงวันที่สามมีนาถ้าใครมาเที่ยวสุรินทร์ตอนนี้ก็ไปที่สนามช้างก็ได้เพราะว่าเป็นโดมแอร์แล้วก็มีผ้าไหมจากทั่วประเทศไทยมาด้วยนะคะแต่ว่าถ้าอยากมาเจอบรรยากาศตลาดนัดที่ไกด์แพทพาเที่ยวสวัสดีค่ะ <laughs> ก็จะเจอแม่ค้าแบบนี้ค่ะจากหลายอำเภอร้านนี้จากตำบลสวายเป็นการทอผ้าไหมที่ มีเอกลักษณ์ค่ะนี่คือจากตำบลสวายนะคะ ผ้าไหมตำบลสวายเนี่ยเขาจะทอสวยนะคะนี่เลยค่ะ เห็นไหมคะสบายแบบนี้ค่ะนะคุณผู้ชมสนใจนะคะนี่เลยค่ะ มาช้อปปิ้ง นะคะเยอะแยะเลยค่ะสวยไหมคะกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ค่ะมาต่อค่ะมาต่อค่ะหลายตลาดค่ะไม่ใช่หลายตลาดหลายร้านค้าในตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์บรรยายโดยไกด์แพทนะคะชัดไม่ชัดไม่ได้ถ่ายตัดต่อนะคะก็ชมกันแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยค่ะสวยผ้าไหมสุรินทร์จะเป็นโทนสีเม็ดมะขามค่ะ ร้อยสีพันลายผ้าไหมสุรินทร์ขายผ่านเต็นท์แบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นแนะนำให้มาตอนเช้าๆนะคะจะได้ชมบรรยากาศผ้าไหมแล้วก็ได้สัมผัสได้จับต้องได้เดินดูเพลินๆได้เดินก็มีความสุขแล้วถ้าคนหลงรักผ้าไหมเนี่ยแพทย์บอกได้คำเดียวว่าความสุขของเราอยู่แค่เอื้อมเองเห็นไหมจับเนี่ยได้จับโอ้ยมักหลายเนาะผ้าไหมสุรินทร์นะโอ้ยยาสิได้ทุกผืนเลยนะคุณย่าคุณยายฟังบอกโอ้ยไกด์แพทนี่ว้าวม่วนหลายเนาะผ้าเดินนี่เหมือนคุณยายเดินตามไกด์แพทเลยถูกไหมคะถ้าถูกใจกดไลค์ให้ด้วยระหว่างชมคลิปนี้นะคะร้อยสีพันลายผ้าไหมสุรินทร์แบบนี้เลยค่ะอยากได้แบบไหนสามตะกอสองตะกอห้าตะกอคือยกดอกหกตะกอบางอำเภอเขายกดอกห้านะคะหรือว่าหกตะกอมันจะมีลวดลายบนท้องผ้าแบบนี้ค่ะที่เขาเรียกว่ายกดอกนี่เขาเรียกว่ายกดอกลูกแก้วซึ่ง ทอเป็นลายพญาครุฑนะคะโอ้ผ้าไหมลายมงคลผืนนี้สุดยอดเลยทีเดียวนะคะนี่คือบรรยากาศของการค้าขายค่ะแม่ค้าก็จะนั่งนี้คนซื้อก็จะนั่งดูแบบนี้แหมอยากได้บรรยากาศแบบนี้ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสุรินทร์เลยนะคะเนี่ยค่ะแม่ค้ากว่าห้าสิบร้านค้าคุณผู้ชมได้มาช้อปปิ้งคลิปนี้ไกด์แพทลาไปแล้วค่ะเป็นการพาชมเพียงคลิปเดียวเพราะว่าไกด์แพท <laughs> รถล้มอุบัติเหตุเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะตอนนี้หนึ่งสัปดาห์แล้วค่ะอาการพอดีขึ้นก็ขอให้คุณผู้ชมเป็นกำลังแรงใจช่วยสนับสนุนผ้าไหมสุรินทร์โดยการชมช่องไกด์แพทแล้วก็เวลาไกด์แพทนำมาโพสต์ก็สนับสนุนด้วยเพราะว่าไกด์แพทให้คุณผู้ชมที่เดินทางมาไม่ได้ต้องกดติดตามช่องค่ะเป็นคลิปสั้นๆแล้วก็คลิปยาวคลิปนี้ลาไปแล้วขอบคุณที่สุดที่เข้ามาชมแล้วก็ถ้าชอบผ้าไหมสุรินทร์กดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์หรือว่าแสดงความคิดเห็นโทรมาพูดคุยกับไกด์แพทว่าชื่นชอบผ้าไหมสุรินทร์ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า คลิปนี้ลาไปแล้วขอบพระคุณที่ติดตามรับชมเป็นบรรยากาศจริงๆของตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ของวันนี้นะคะวันเสาร์ที่วันเสาร์ที่หนึ่งหรือวันที่สองเนี่ย วันที่หนึ่งหรือสอง
วันที่สอง
อ๋อสองมีนาค่ะ <laughs> ลงวันนะคะคลิปนี้ลาไปแล้วขอบคุณที่สุดสวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะ